น้ำพริกกะปิวันนี้มีกุ้งแห้ง
อ่ามีกุ้งแห้งจ้า
มีกุ้งมีกระเทียมตำน้ำพริกกะปิ
ตำน้ำพริกกะปินะคะจากช่องย่าเหลียวบ้านทุ่งลืมชื่อนะคะว่าวันนี้มาพบกับคุณนายเฉลียวนะคะอายุอานามก็ เพิ่งสิบห้าสิบหกหย่อนหย่อนนะคะตอนนี้เท่าไหร่แล้วแม่
ผ่านมาเคยเคยสิบห้าอยู่
<laughs> น้ำพริกกะปิสูตรโบราณโบราณนะคะตั้งแต่สมัยแม่ยังสาวๆอยู่เลยนะ
สมัยพ่อแม่ตำให้กิน
อ้าวเอาละอันนี้พริกอะไรอะแม่
พริกขี้หนูสวนบ้าน
พริกขี้หนูสวนบ้านนะคะดูนะดูนะมันมันอันเนี้ยเก็บที่ชายบ้านเลยนะคะ
บ้านเราเองปลูกเองกินกินเอง
เนี่ยเดี๋ยวดูนะดูนะนี่ เม็ดพริกมันจะเล็กๆพริกขี้หนูสวนแม่ถ้าไม่มีอ่ะ เอาพริกอื่นได้ปะ
ได้แต่มัน
พริกแห้งได้ไหม
ได้นี่ต้องใส่พริกแห้งขี้หนูแห้งด้วยได้เผ็ด
พริกมันมีน้อยนะอันนี้ใบใบนี้คุ้นๆแต่ไม่เกี่ยวนะจ๊ะ
ไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่เกี่ยว
หักไป
<laughs> อ่า
แหมพริกขี้หนูพอแล้วก็เอาไปต้ม
เนี่ยยอดมะรุมยอดมะรุม
เป็นยา
เป็นยา
อืม
อา
เอาไป่ ลวกน้ำแล้วจิ้มน้ำพริกจิ้มปลาร้าป่นปลาร้า
อื ม
กินปลาร้าเป็นป่ะ
เป็นสิแม่ แม่นี่นะทำปลาร้าอร่อยมากนะคะแล้วก็ทำปลาร้าไว้กินเองนะเดี๋ยวไว้คลิปไหนว่างๆจะมาแนะนำสูตรทำปลาร้าที่บ้านให้นะคะสูตรโฮมเมด
เอาไปทางนู้น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนายเฉลียวเขากำกับแล้วนะเดี๋ยวต้องไปทางนู้นเดี๋ยวเราตามเขาไปนะ
เราไปจิ้มน้ำพริก
แม่มะเขืออะไรอ่ะ
เขาเรียกมะเขือลูกเล็กแต่โบราณเขาเรียกมะเขือตอแหล
มะเขือตอแหล
เพราะลูกมันเล็กมันดก
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูความเล็กนะอันนี้แม่ปลูกเองเลยนะ
ปลูกเอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่เคยฉีดยานี่ลูกแดงๆก็ถกทิ้งไป
อ่าอ่ะ เขาต้องโชว์เขาต้องโชว์นิดนึง นี่นะคะ
นี่ลูก
น้ำพริกเนี่ยมันก็ต้องมีผักแก้มนะผักนี่ก็หาได้จากสวนข้างบ้านเรานี่แหละ
ปลูกเองกินเอง
นะ ปลูกเองทั้งหมดแม่จะปลูกนะคะวิถีชาวบ้านนะคะบ้านทุ่งนะคะของคุณนายเฉลียวนะคะอยากกินน้ำพริกลูกมาอยากกินน้ำพริกก็จะจัดการนะคะหาผักหาหญ้าแถวนี้นะคะวัตถุดิบก็ง่ายๆ
น้ำพริกกะปิวันนี้มีกุ้งแห้ง
อ่ามีกุ้งแห้งจ้า
มีกุ้งมีกระเทียม
อ่ามีกระเทียม
ตำกุ้งแห้งให้ละเอียดก่อนค่อยใส่กะปิแล้วก็ใส่กระเทียมที่หลังตำให้ละเอียด่
อา
อ่าใส่กุ้งแห้งนะ
อ่ากุ้งแห้งกุ้งแห้งนี่แม่ทำเองนะหาเอง
ตำเอง
นะคะ
กุ้งกุ้งเราหามาเองโอ้โห
โอ้โหสะเทือนเลยวันนี้
มันจะตำไม่แหลก
ได้ได้ได้อยู่ วันนี้นางแบบเขามือใหม่นะ
ใหม่ๆอ่ะ
<laughs> ไม่ใหม่นะไม่วันนี้ออกกล้องนะตำครั้งแรกเลยเนี่ยดูดูดู แม่ต้องตำถี่ๆนะเขาจะได้มาสู่ขอเขาว่าอย่างนั้นนะ
อันนี้ไม่ทีกันเนี่ย ละเอียดแล้วก็ใส่กระเทียม
<laughs> กระเทียมแม่
กระเทียมเนี่ยกระเทียมไทยนะกลีบเล็กๆปอกเปลือกออกให้หมดมันจะได้ไม่ขยาก
ต้องต้องปอกเปลือกหมดไหมแม่ อ่าไม่ขยะ
ใส่
เยอะไหมแม่
เจ็ดกีบเก้ากีบ แล้วก็ตำให้ละเอียด
ทำไมต้องเจ็ดต้องเก้าอ่ะ
นี่เนี่ย เขาไม่ให้คู่
<laughs> เอาไม่ให้คู่นะ ทำไมอ่ะเป็นคู่ไม่ได้เหรอแม่นี่ถาม
เดี๋ยวไม่อร่อย
โอ้เหรอสมัยโบราณก็ต้องตำถี่ๆอย่างนี้นะ โอ้โห
อ่าใส่พริก
พริก
พริก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ยกเหมือน
เดี๋ยวทำ
แม่เอาพริกเอากะปิก่อน
กะปิก่อนก็ได้แต่ทำพริกให้มันแหลกก่อน
อื มก็เรียกพริกขี้หนูเหรอ
พริก พริกขี้หนูเม็ดใหญ่
อ๋อไม่ก็ถามเป็นความรู้อ๋อผสมกันเหรอแม่
อืม พริกขี้หนูสวนเม็ดเล็กมันหอม
อ๋อ
ใส่กะปิ
คำแซ่บคำแซ่บ ช้อนนะ เขามีผู้ช่วยนะเขาส่งอุปกรณ์นะ อันนี้เป็นสูตรที่บ้านนะคะทำกินเองอ่า
อ่ากินเอง ตำพริกเม็ดใหญ่ให้ละเอียด แกง
รู้สึกเหนื่อย
ไม่ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
<laughs> นางแบบฉันเลย <laughs> ลูกหัวเราะหัวเราะ รู้สึกเหนื่อย
มึงเหนื่อยกูไม่เหนื่อย ละเอียดแล้วมันจะกินดี
<laughs>
แล้วก็พริกขี้หนูสวนใส่ไป
พี่หิวสวนใส่เยอะไหมแม่
แล้วแต่เราชอบเนี่ยพริกขี้หนูสวนใส่ไปบุบบุบ
พริกกะปิเขาไม่ตำละเอียดนะ
เอาเม็ดใหญ่ทำให้มันเผ็ดไงให้มันละเอียด
เออ อ่า
อันนี้มะนาว
มะนาว นี่นี่มะนาวมะนาวเขาเตรียมของเขาไว้แล้วนะ
ขยี้แล้วก็
อ่า
แช่น้ำมาเรียบร้อยล้างน้ำ
แม่เขาเซตฉากเตรียมอุปกรณ์ของเขาเองนะโอ้แมงวัน
ล้างน้ำเรียบร้อย ขยี้แล้วก็ล้างน้ำ
อืม
มันจะได้ไม่ขม
ขยี้ครึ่งอะเหรอครึ่งครึ่ง
ครึ่งครึ่ง แล้วก็ล้างน้ำ
อ่า ใส่เยอะไหมแล้วแต่นะ
แล้วแต
ใค่รชอบเปรี้ยว
รสเปรี้ยวรสว่าอะไร อ้าวมันจะได้เม็ดเล็กๆมันจะได้ไม่รอด
อืม
น้ำตาลปี๊บลงไปนิดหน่อย
อ่าใส่น้ำตาลมะนาวแล้วนะ
มะนาวแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาล อ่ามือเลยจ้า
อ้าวมือที่กินอร่อย
<laughs> เดี๋ยวกรมอนามัยลงคลิปนี้นะแม่
อ่ะ
เดี๋ยวคอมเมนต์โอ๊ยไม่สะอาดเลยนะ
กินข้าวด้วยมืออร่อยก็กินช้อนดิ
อ้าวอ้าวอ้าวอย่าใครอย่าคอมเมนต์มานะนี่มือมือแม่นะ
อ้าว
<laughs> ทำเองกินเองไม่เป็นไรนะ <laughs>
เนี่ยเสร็จเอาถ้วยมาใส่
เสร็จ เสร็จแล้วเหรอ แม่ชิมแม่ไม่ชิมเหรอ
เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวก่อนที่ต้องเอาผักมาจิ้มชิมที่หลัง
อ๋อ อ่าเดี๋ยวทีมงานทีมงานทีมงานผักผักที่จัดไว้ เอาข้าวมาด้วยมาแล้วผักสดปลาทูทอดพร้อมข้าวสวยร้อนๆจ้า คุณแม่เตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วนะจ๊ะ อ่ะตักเลยจ้ะเดี๋ยวต้องมาชิมก่อนแม่บอกว่า น้ำพริกต้องชิมกับผัก แล้วค่อยปรุงรสเพิ่มอันนี้เคล็ดลับเขานะบ้านใครบ้านมันนะ
อันนี้บ้านเรา
บ้านนี้บ้านแม่นะ
บ้านคุณยาย
บ้านคุณยายเหลียวนะคุณย่าเหลียวนะ โอ้โหน่ากินมากอาชิมน้ำพริกของเขาก่อน อืม ถ่าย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  เออ
อื
<laughs> เป็นไงรสชาติต้องเติมอะไรอีกไหม
ม
ขาดอะไร
แม่ไม่ต้องเติมแล้วนะ
เหรอ
อืม
นะนะ
กำลังดี
กำลังดี อร่อยไหม
อร่อย
อ๋อ
มีปลาทูมีมะเขือเปราะ
อ่ามีมะเขือเปราะอ่าเมื่อคืน
มียอดมะรุมนี่ ผักบุ้ง
เมื่อวานอะไรนะมะเขือตอแหลไหนมะเขือตอแหล
นี่นะ
<laughs> อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยกินกินไง
อืม กินไม่ยาก น้ำพริกมะเขือบ้านเรา เนี่ยอ้า
อ่า
ว
<laughs> โอเค อร่อยไหมแม่
อืมอร่อยครับกรอบ
ไปแล้ววันนี้สูตร
อย่าลืมกดตะไคร้นะน่ารักนะ <laughs> รักนะ
<laughs>